วันนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันครับกับ ERC Showtime เคลียร์ทุกข้อสงสัยตอบทุกปัญหาคาใจด้านพลังงานครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า สอง ปีกว่าที่ผ่านมาทั่วทั้งโลกเผชิญกับปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างหนักหน่วง แล้วก็รัฐบาล มีมาตรการหลายๆ อย่างออกมาเพื่อบรรเทาเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้น หน่วยงานหนึ่งที่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเป็นหน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังบทบาทหลักสำคัญในการ ลดผลกระทบค่าใช้จ่ายที่ใกล้ตัวท่านคือเรื่องของค่าไฟฟ้าครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่จะพาทุกท่านมาจับเข่าคุย กับท่านเลขาธิการสำนักงานกำกับกิจการพลังงาน คุณคมกฤช ตันตวานิช เพื่อให้ทุกท่านได้คุ้นเคยกับพี่เต้ยมากขึ้น เราไปพบกับพี่เต้ยกันครับ ครับ สวัสดีครับพี่เต้ยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณติ๊กครับ สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เป็นเทปแรกนะครับพี่เต้ยมีข้อสงสัยมากมายเลยที่ถามมาทางผม แล้วผมก็รับหน้าที่อาสามาถามให้กับคนที่ ดูแลโดยตรงนะครับ แต่มาตรการ เยียวยาผลกระทบค่าไฟเนี่ย ซึ่งออกมาเพราะว่ารัฐบาลมีมาตรการล็อกดาวน์ให้พวกเราอยู่ที่บ้านกัน แล้วก็หลายคนก็บ่นว่า
ครับ
ค่าไฟแพง อยู่บ้านแล้วค่าไฟแพง จน แล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลมีมาตรการเยียวยา ก็เขาก็สงสัยกันว่าใครเป็นเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาหาคำตอบกับกับคนที่เกี่ยวข้อง พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่า บทบาทของสำนักงาน กำกับกิจการพลังงาน หรือสำนักงานกกพที่ที่พี่เต้ยดูแลอยู่เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการเยียวยาค่าไฟยังไงครับ แล้วก็ตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาเนี่ยจนกระทั่งถึงปัจจุบันเราทำอะไรไปบ้างแล้วครับ
ก่อนอื่นก็ขออนุญาตเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่กกพ.ได้ดูแลผู้ใช้ไฟในเรื่องโควิดเลยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเรามีการ เรียกว่า คุ้มครองสิทธิ์ผู้ใช้ไฟอยู่นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรามีเรื่องของ
ครับ
การที่จะให้การไฟฟ้าเนี่ยคืนเงินประกัน การใช้ไฟ
อือฮึ
หรือที่เราไปขอใช้ไฟปุ๊บมันจะมีเงินวางประกันเนี่ยเราก็ได้คุยเรื่องนี้กับการไฟฟ้ามาคุยมานานแล้วคุยมานานแล้ว
อืมครับ อืมครับ ครับ
แต่พอมีมาตรการโควิดปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเร่งรัดเนี่ยให้เร็วขึ้นเราก็เร่งรัดให้คืนเงินประกันเลยเพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้มันเป็นเงินก้อนที่ที่มาเก็บอยู่ที่การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายเนี่ยถ้าคืนไปที่ประชาชนเนี่ยก็สามารถเอาไปจ่าย
ครับ ครับ
ใช้จ่ายอะไรต่างๆได้เนี่ยโดยคืนเงินประกันเนี่ยเราให้คืนเงินประกันกับกลุ่มมิเตอร์ที่เป็นบ้านอยู่อาศัยแล้วก็กลุ่มผู้ใช้
ครับ ครับ
ขนาดเล็กเนี่ยไปเนี่ย ประมาณเกือบ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ล้านมิเตอร์นะฮะผู้ใช้
อือฮึ
นะครับเป็นวงเงินเนี่ย
ครับ
ประมาณ สามหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับ
อืมครับ
อันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งแรกที่เราเราทำเราคืนเงินกลับไปให้ให้ให้คนใช้ไฟเนี่ยได้เอาเงินตัวนี้ไปใช้ได้นะอันแรกเลย
ครับ ครับ
ที่ที่เราทำนะครับ ก็ก็มีผลได้ดีปัจจุบันก็ยังสามารถลงทะเบียนอะไรต่างๆสำหรับคนที่ยังไม่ได้คืนนะก็คือยังไม่ได้ลงทะเบียนเพราะมันต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ของการไฟฟ้าแล้วเขาก็จะคืนไปให้ก็ทยอยทยอยไปครับ
ครับ อ๋อครับ อืม อ๋อ ยังยังยังย้อนหลังได้อยู่นะครับครับ
ถัดมา เขาการไฟฟ้าเขาบอกว่าสามารถลงได้ตลอดครับ
อ๋อครับครับ
ลงได้ตลอด ไม่ไม่ไม่จำกัดเพราะว่าเราไม่อยากมีตัว deadline นะเพราะว่ามันช่วงสถานการณ์โควิดเราก็รู้อยู่หลังจากที่คืนเงินประกันนะปุ๊บเนี่ยก็มีเริ่มมีการล็อกดาวน์ในช่วงแรกๆล็อกดาวน์เนี่ยประชาชนอยู่ที่บ้าน
อ๋อครับ ครับ อืมครับ
หลักการเราก็มองว่าไอ้รัฐเนี่ยรัฐเนี่ยให้ประชาชนอยู่ที่บ้านนะฮะมันก็จะมีการใช้ไฟมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราเลยเอาเอาไอ้บิลค่าไฟที่เป็นเดือนก่อนสั่งให้มีการหยุด
ครับ ครับ อ๋อครับ
แล้วก็เดือนที่มีการหยุด เอามาเทียบกันแล้วก็ให้ส่วนลดตามตามสัดส่วน
อ่าฮะ
คนที่คนที่อยู่หน่วยแรกๆคนที่เป็นกลุ่มแรกๆเนี่ยก็จะให้ส่วนลดที่เยอะหน่อย สำหรับผู้ใช้ไฟที่รายใหญ่ใหญ่ขึ้นไปมีหน่วยการใช้ไฟเยอะขึ้นไปเนี่ยก็จะได้ส่วนลดลดหลั่นกันตามมานะครับก็ในรอบนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านนะครับก็นำเงินมาจาก
อ๋อครับ
เงินบริหารค่าไฟอาจจะมีคนถามว่าเงินบริหารค่าไฟคืออะไรนะก็คือเงินที่
อือฮึครับ
ที่ปกติเนี่ยการไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นรัฐวิสาหกิจนะเขาจะมี
ครับ
ผลตอบแทนการลงทุนอยู่เป็นค่าที่ชัดเจน
อ่าฮะ
เราก็เอานำเงินที่อาจจะเป็นส่วนเกินอาจจะเกินจากอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเอามาตรงนี้ดึงกลับเข้ามามาเก็บไว้นะครับแล้วก็เป็นเงินที่มาจากเรื่องของบทปรับต่างๆต่างๆเนี่ยก็ตรงนี้ก็เอามามามาเก็บไว้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเงินที่ทางกกพเนี่ยกำกับการไฟฟ้าในการลดค่าใช้จ่ายบริหารก็จะทำให้เงินเงินส่วนเกินตรงนี้มากขึ้นเนี่ยก็เอามารวมกันเอารวมกันปุ๊บเนี่ยก็จะคืนไปที่ที่ประชาชนในในรูปแบบนั้นได้นะครับแต่ว่าไอ้เงิน
ครับ อืม อืมครับ อืม อืมอืม
สองหมื่นหกพัน ล้านเป็นเงินที่เก็บสะสมมาหลายปีครับไม่ใช่ไม่ใช่ปีเดียวต้องเรียนก่อนหลายปี
อืมครับอืมก็คือก็คือเราสะสมมาเรื่อยๆครับ
หลายปีมากนะครับ ใช่ใช่ครับรอบแรกเนี่ยรอบแรกก็ใช้เงินของของส่วนเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีการลดต่อมาก็มีการลดในรอบสองอีก
อืมครับ
รอบสองเนี่ยเงินส่วนเนี้ยเราก็จะเหลือแบบแทบหมดละ เอ่อก็เรียนเรียนตรงๆว่าเราใช้เงินบริหารค่าไฟบางส่วนในรอบแรกๆส่วนรอบหลังๆเนี่ย
ครับ
เป็นเงินงบประมาณของทางภาครัฐ
เป็นเงินงบประมาณของรัฐบาล
แต่เราเนี่ย เป็นคนใช่เราไม่เรากับการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายเนี่ยเป็นคนคำนวณตัวเลขต่างๆให้ทั้งหมดนะว่าจะลดกลุ่มประชาชนกลุ่มผู้ใช้ไฟประเภทไหนเท่าไหร่ต่างๆมาครับ
อืม อืม ก็ก็ส่วนใหญ่คนคนที่ได้สิทธิ์เป็นเป็นทุกกลุ่มเลยหรือเปล่าครับที่ที่ได้สิทธิ์เยียวยาครับที่ทางกกพดูแลอยู่อะครับ
ครับก็จะลดหลั่นกันไปนะครับ ก็คือเอ่อประเภทแรกเนี่ยก็คือถ้าเป็นกลุ่มผู้ใช้ไฟเป็นบ้านเนี่ยอ่าก็จะได้เป็นส่วนลดโดยตรงตามที่ผมว่า
ครับ
อ่าถ้ากลุ่มอื่นเนี่ยก็จะมีอย่างอย่างพวกโรงงานเนี่ยเขาก็จะมีค่า demand charge minimum charge เนี่ยเราก็ตัดในส่วนของ
อืม
minimum charge เนี่ยออกไปให้ก็เป็นตัวเงินอยู่ระดับหนึ่งพอสมควร
อืม อืม
คิดแล้วนะรวมๆทุกกลุ่มเนี่ยก็จะได้จะได้ส่วนลดที่ไม่ต่างกันมากนักนะแต่เพียงแต่ว่ากลุ่มบ้านอยู่อาศัยเนี่ยจะได้เยอะหน่อยต้องเรียนตรงๆว่าเพราะ
อืม จะได้เยอะหน่อยเพราะว่าเพราะเขาทำงานที่บ้านใช่ไหมครับ
ได้เยอะหน่อย อ่าใช่ครับก็คือส่วนหนึ่งก็คือใช่ถูกต้องเลยก็คือทำงานที่บ้าน อันที่สองเนี่ยเราดูว่าบ้านอยู่อาศัยบ้านอยู่อาศัยเนี่ยเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายก็คือเป็นเป็น end user เป็นประชาชนเป็นประชาชน
อ่าฮะ อืมครับ ครับ ครับ
แล้วก็การใช้ไฟเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานที่สำคัญ
ครับ
ไม่มีไฟอยู่ไม่ได้นะเราก็คำนึงถึงตรงนี้เป็นหลัก
ครับ ครับ ครับเมื่อเมื่อสักครู่เห็นพี่เต้ยพูดถึงเรื่องของ minimum charge สำหรับกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่หรือว่าพวกโรงงานอุตสาหกรรมออธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าไอ้ minimum charge เนี่ยมันมันคือยังไงครับ
สำหรับไอ้โรงงานเนี่ยเขาจะมีส่วนที่เรียกว่า
ครับ ครับ
demand charge นะกับ
ครับ
กับส่วนที่เป็น energy ส่วนที่เป็นพลังงานมีสองส่วน
ครับ
มีสองส่วน
ครับ
ส่วน energy เนี่ยไม่เกี่ยวละส่วน demand charge เนี่ยเขาก็จะมีระบบการคิดของเขานะว่าว่าเวลาแต่ละเดือนที่ใช้เนี่ยจะต้องเสีย
ครับ
demand charge สมมุติว่าเวลาเราใช้ไฟขึ้นไปเอ่ออะไรอ่ะ เอ่อห้าห้าสิบเมกะวัตต์อ่าก็ต้องเสีย demand charge เท่านี้เอ่อเดินขึ้นไปเจ็ดสิบเมกะวัตต์ก็ต้องเสีย
ครับ ครับ
demand charge ตามตามสัดส่วน
ครับ อืม
พลังงานไฟฟ้าตามส่วนเมกะวัตต์สูงสุดที่เราใช้อ่ะ
ครับ ครับก็ก็
แต่คราวนี้มันก็จะมีสูตรอยู่ว่า อาจจะมันจะมีสูตรอยู่ว่ามันต้องเสีย minimum เท่าไหร่ ก็คือ minimum เนี่ยก็คือ
อืมครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าสูงสุด ในปีนั้น
อ๋อ ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอย่างธุรกิจเนี่ยอ่าในอยู่ในช่วงก่อนโควิดเนี่ยอ่าเขาเขาเขาใช้ไฟเยอะ
ครับ
อ่าอย่างในช่วงพอโควิดปุ๊บเนี่ยเขาปิดกิจการหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกิจการดำเนินการน้อยลงจำนวนจำนวนในไฟเนี่ยมันก็จะลดลงสมมติจากห้าสิบเมกะวัตต์เนี่ยมันก็จะเหลือสิบเมกะวัตต์
ครับ ครับ อ๋อ ครับแต่แต่เขายังจ่ายแปดสิบอยู่
อ่า ใช่ใช่เขาจะจ่ายแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ของค่าสูงสุดอยู่งั้นเราก็เลยเราตัดตัวนี้ให้ตัดตัวนี้ออกไปเลยอ่าก็คือ
อ๋อ อ๋อ ครับ
จ่ายเท่าที่จ่ายจริง
จ่ายเท่าที่จ่ายจริงอ๋อก็ก็คือก็คือมาตรการที่ออกมาก็คือมีส่วนลดครับก็คือมีส่วนส่วนช่วยแบ่งเบาภาระให้เขาได้
อ่าอ่าให้เลย ใช่จ่ายจ่ายเท่าที่ใช้จริง ใช่ ใช่ ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
อืม
อ่า
หลังหลังหลังมีแต่งบประมาณมาช่วยเนี่ยกกพหมดหมดหน้าตักแล้วล่ะครับพี่เต้ย
ครับก็ต้องเรียนตรงๆว่าอ่าในส่วนในส่วนที่เป็นจำนวนใหญ่ๆเนี่ยอ่าเราเราก็จะไม่มีเหลือละอ่าแต่เป็นส่วนที่การลดอ่า
ครับ ครับ
minimum charge ต่างๆเนี่ยอ่าตัวนี้ยังพอได้อีกต้องเรียนว่า minimum charge เนี่ยเอ่อถ้าธุรกิจมันยังไม่ฟื้นเนี่ย อ่าแบบที่เรียนนะมันจะมีค่า
ครับ
max ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็
ครับ
ถ้าลดลงมาแต่ถ้าทั้งปีเนี่ยเขาต่ำลงไปปุ๊บเนี่ย
ต่ำ
การลด minimum charge มันก็จะใช้เงินน้อยลง
ทีนี้โควิดมันยัง คิดว่าถ้ามันยังยืดเยื้อต่อไปไม่ไม่คลี่คลายโดยเร็วเนี่ย กกพจะยังมีมาตรการเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาได้ได้อีกอยู่ไหมครับยังไหวอยู่ไหมครับ
อ่าต้องเรียนว่าตอนนี้มัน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 เงินตรงไอ้บริหารค่าไฟเนี่ยแต่ละปีเนี่ยมันจะเหลือไม่เยอะเราก็พยายามที่จะใช้ไปในส่วนที่ที่มันจำเป็นจริงๆนะฮะ
อืมครับ ครับ
ครับอ่าก็จะอยู่จะอยู่ในเลนส์ที่ทำได้อ่าจำนวนจำกัดนะครับแต่อาจจะไม่เยอะ
ครับ
เท่าในรอบแรกๆนะครับก็ต้อง
ครับ ครับพูดผมผมสรุปอย่างนี้ถูกต้องไหมครับพี่เต้ยว่าตลอดตั้งแต่นับตั้งแต่
ใช้นโยบายมาช่วยครับ
เรามีผลกระทบเรื่องโควิดที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหกสามเนี่ย บทบาทของกกพนี่ก็คือช่วยตึงค่าไฟฟ้าในส่วน เอฟ ที ให้เรามาโดยตลอด
ใช่ครับ
ส่วนส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือเอาเงินที่ได้จากการบริหารค่าไฟฟ้าบวกกับงบประมาณเนี่ยมาช่วยเยียวยาผลกระทบ
ใช่ครับ
ค่าไฟอีกอีกอีกต่อหนึ่งก็คือก็คือจะได้สองส่วนถูกไหมครับผู้ใช้ไฟ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
หรือหรือหรือมีส่วนอื่นเพิ่มเติมอีกครับเผื่อผมตกหล่นพี่เต้ย
อ่าก็ อ่าก็มีส่วนแรกนะที่ที่เรียนว่าเราเราได้เร่งในส่วนที่เรียกว่า
อ๋อ
เอ่อเงินเครือประกันค่ามิเตอร์
ไอ้เงินประกันครับอือฮึอือฮึ
อ่าอ่าอันนั้นก็ส่วนนึงแต่ถ้าจะมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนี่ยก็คือในช่วงโควิดเนี่ยอ่ามันจะมีกองทุนพัฒนาไฟฟ้าอ่ากองทุนพัฒนาไฟฟ้าเองเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรให้ใช้แบบเร่งด่วน
ครับ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนก็นั่นไว้เลยว่าอ่าก็มีการหารือกันเข้ามาว่าว่าเงินเงินกองทุนเนี่ยเอาไปใช้เกี่ยวกับทางด้านโควิดได้ไหม
ครับ
เราก็บอกว่าเอ้ยเอาไปใช้ได้เลยนะเพราะว่าทางด้านโควิดเนี่ยมันก็อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า
ครับ อืมครับ
ด้านสาธารณสุขก็เน้นนะฮะว่า จริงๆเรามีหลายด้านที่จะให้นำเงินเงินกองทุนเก้าเจ็ดวงเล็บสามไปใช้ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแต่ตอนนี้ท่านสามารถเอานำไปใช้ในเรื่องสาธารณสุขได้มากกว่าเพราะว่ามันมันเป็นสถานการณ์เฉพาะหน้า
ครับ ครับ อืม อ๋อเพราะว่ามีผลกระทบเรื่องโควิดอ๋อครับครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เงินเงินส่วนนี้ยังมีเติมมาตลอดไหมครับเงินในส่วนเก้าสิบเจ็ดวงเล็บวงวงเล็บสามเนี่ยครับ
พื้นที่ใดเนี่ยที่ให้โรงไฟฟ้าตั้งอยู่เนี่ยก็จะได้เงินเก้าเจ็ดวงเล็บสามในรัศมีสามกิโลเมตรห้ากิโลเมตรตามกำหนดนะฮะเพราะฉะนั้นพื้นที่นั้นเนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้โดยโดยตรงเลย
ครับ ครับ อืมครับ ครับ ครับ ครับก็ก็คือใครที่ไม่มีโรงไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆในรัศมีอย่างที่บอก ก็จะได้รับการช่วยเหลือตามมาตรการโดยรวมที่ที่กกพ
ครับ ใช่
ช่วยช่วยจัดการแต่ถ้าใครที่มีโรงไฟฟ้าอยู่อยู่ในพื้นที่ก็จะได้เพิ่มเข้ามาอีกในการช่วยเหลือรับมือกับโควิดถูกไหมครับ
ใช่ในช่วยในเรื่องค่าไฟ ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถูกต้องเลยครับ
อ๋อ เราจะยังมี คล้ายๆกับว่ากลไกอื่นๆอีกไหมครับถ้าหากมันยังยังมันยังไม่คลี่คลายโดยเร็วอย่างอย่างที่เคย บอกไปนะครับกกพยังมีอะไรที่จะทำได้อีกไหมในในการที่จะเข้าไปช่วยเยียวยาผลกระทบเนี่ยครับ
ครับก็ถ้าถ้าตอนนี้นะครับก็คือว่าเราก็มองไปในเรื่องกองทุนมากกว่านะเมื่อกี้ก็คือวงเล็บสาม
ครับ ครับ
ถ้าวงเล็บสี่วงเล็บห้าเนี่ยนโยบายของทางกกพเองเนี่ยก็พยายามที่จะอยากให้ ให้กระจายไปกระสู่กลุ่มกลุ่มหลายๆกลุ่มเพื่อที่จะ ฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็พยายาม
อืม ครับ
วงเล็บสี่วงเล็บห้านี่เป็นเรื่องของเขาเรียกว่างาน งานที่ต้องประชาสัมพันธ์ให้ ประชาชนในรู้จัก พลังงานหมุนเวียนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามกระจายกระจายไปก็เป็นส่วนช่วยสนับสนุนให้เศรษฐกิจฟื้นฟื้นฟูขึ้นได้เร็วขึ้นครับ
ครับ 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 กกพ พี่เต้ยมีอะไรจะแนะนำสำหรับผู้ใช้ไฟไหมครับ ในการปรับตัวรับมือกับโควิด แล้วก็คิดว่าโควิดที่เราเผชิญมาเนี่ย ตั้งแต่ปี หกสาม หกสี่ เนี่ย ให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างครับ
มันก็เป็นบทเรียนของเราอันหนึ่งแล้วนะเพราะว่าผมเทียบผมผมดูว่าโควิดเนี่ย มันเหมือน disruptive technology ที่เข้ามานะ
อืมครับ
ก็คือเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็เบรกหลายๆอย่างที่เราเคยคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆเนี่ยการใช้ไฟอะไรกันต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยทางระบบการบริหารจัดการไฟเนี่ยก็ต้องมีการเขาเรียกว่าปรับปรุงเพื่อให้ตามกับรูปแบบลักษณะที่เกิดขึ้นอย่างเนี้ยแต่มันไม่ได้เบรกผู้ใช้ไฟโดยตรงมันอาจจะเบรก
อืม
ระบบระบบไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ผมก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราควรจะต้องมาทบทวน ระบบบริหารจัดการ
ครับ อืมครับ
ไฟฟ้าใหม่ว่าทำยังไงให้มันมีความยืดหยุ่นและก็สามารถรับกับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงต่างๆนะได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้อันนี้คือคือบทเรียนที่เราได้จากจากจากโควิดนะเพราะแบบที่เรียนนะช่วงต้นๆเนี่ยพอโควิดมาปุ๊บเนี่ยเห็นนะราคา
ครับ ครับ
แอล เอ็น จี มันต่ำลงมากๆเลย
อืม ครับครับ
อ่าเราถ้าเกิดว่าเรา flexible เนี่ยเราก็สามารถที่จะดึงประโยชน์จากราคา แอล เอ็น จี ที่ต่ำมาช่วยสนับสนุนค่าไฟอ่าอันนี้คือตัวอย่างว่าอ่าถ้าในระบบเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นได้ระดับหนึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากตรงนั้นได้ครับอันนี้ในส่วนของของบทเรียนที่ได้จากอ่าจากโควิดนะแล้วเราก็มองว่าเอ่อระดับหนึ่งเนี่ยอ่าทางสำนักงานเองเนี่ยก็ผมมองดูก็ว่าระบบไฟฟ้าและสำนักงานเองก็สามารถบริหารจัดการในส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับอย่างเงี้ยกับโควิดได้ดีในระดับหนึ่งนะครับถ้าเทียบกับ
อืม อืม ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับ
หลายๆประเทศที่มีอยู่ครับ
อีกคำถามหนึ่งครับ สำหรับคนที่ทำงานอยู่ที่บ้าน คนที่ work from home นอกจากที่เราพยายามจะช่วยเยียวยาผลกระทบเรื่องของการให้ส่วนลดค่าไฟแล้วเนี่ย พี่เต้ยมีข้อแนะนำเขาด้วยไหมว่าเขาควรจะ ใช้ ทำงานยังไงใช้มีพฤติกรรมการใช้พลังงานยังไง ถึงถึงจะช่วยลดผลกระทบเขา
จริงๆเนี่ยแบบที่ เรียนพลังงานเนี่ยเราผลิตมาเนี่ย เราก็ต้องสูญเสีย
ครับ
ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไปไม่ว่าจะมากจะน้อย
ครับ ครับ
ถ้าว่าผลิตมาจากเขาเรียกอะไรอ่ะเชื้อเพลิงประเภทถ่านหินแก๊สต่างๆมันก็จะกระทบระดับหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของชีวมวลหรือแสงอาทิตย์ที่เป็นรีนิวก็จะกระทบน้อยหน่อยแต่ทุกหน่วยเนี่ยผมว่ามันกระทบกระทบสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นจะมากจะน้อย
อืม ครับ
นะก็เลยอยากจะ
ครับ
ขอให้ผู้ใช้ไฟเนี่ยอาจจะต้องตระหนักนิดนึงว่า ทุกยูนิตไฟที่เราใช้เนี่ยมันกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
อืมครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพยายามใช้ให้น้อยหรือประหยัด
อืม อืม
หรือใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดเนี่ยอ่าก็จะเป็นผลดีต่อภาพรวม
อืมครับ
ไม่ต้องไปสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ ไม่ต้องสิ้นเปลือง ใครจะบอกว่า เอ่อพลังงานหมุนเวียนไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมีนะครับแต่ว่ามันมีน้อยกว่า
อืม อืม อืมครับ
อย่างอย่างไอไอโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีการเผาไหม้
ครับ
เกิดแก๊ส
อืมครับ
ซีโอ ทู แต่ว่าเขามองว่าการการปลูกกับการเผาเนี่ยมันเป็น circular
ครับ อืมการปลูกก็เป็นรถเหมือนกันเอาครับ
อ่าอ่ามันมันก็ลดเหมือนกันมันก็น้อยหน่อย ถามว่าแสงอาทิตย์เนี่ยอ่ามีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไหม อ่า
อ่าฮะ
ในตัวการผลิตเนี่ยไม่มี แต่ว่าการได้มาถึงซึ่งแผงอาทิตย์อ่าแผงแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย มันก็ต้องใช้พลังงานทั้งนั้น
ครับ
อ่านึกออกไหมมันมันไม่ได้มีผลกระทบตอนตอนผลิตไฟ
มี
แต่ว่า
ครับ
มีผลกระทบตอนที่อ่าทำแผงโซลาร์เซลล์
มี
ครับ
มีคนบ่นว่า อ่าใช้ไฟอยู่ที่บ้านทำไมบิลค่าไฟมามันมันแพงขึ้นแพงขึ้นทุกเดือนทั้งทั้งที่รัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาแล้ว
ผมก็เจอคำถามเนี่ยหลายคนตอนช่วงโควิดเนี่ย บอกว่าทำไมค่าไฟมันเยอะ
ครับ ครับ
ผมก็บอกว่าเฮ้ย อย่างเพื่อนๆเนี่ยผมบอกเฮ้ยกลับไปดูก่อน
อืม
ว่า อย่าไปดูค่าไฟ ดูจำนวนหน่วยใช้ไฟ
ครับ อ๋อครับ
ว่าจำนวนหน่วยเนี่ยมันเท่าเดิมหรือมันมากขึ้นหรือมันลดลง
อืมอืม
ถ้าบอกจำนวนหน่วยมันมากขึ้นเนี่ย ยังไงมันก็แพง
อืมครับ
เพราะจำนวนหน่วยที่ใช้มันมากขึ้นแต่คราวนี้มันมีนิดนึงว่าบางทีเนี่ยจำนวนหน่วยสมมติว่ามากขึ้นกว่าเท่าหนึ่งสมมตินะจากร้อยหน่วยกลายเป็นสองร้อยหน่วย
อ่า ครับ ครับ ครับ
ค่าไฟเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าหนึ่งนะ มันอาจจะเท่ากว่าเพราะว่าการคิดค่าไฟบ้านเนี่ยหน่วยแรกๆเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
เราจะให้ราคาที่ถูกถูกกว่าทุน
คิดถูกใช่ไหมครับ อ๋อครับอืม
หน่วยหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มแพงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครเพิ่มเท่าหนึ่งเนี่ย ค่าไฟอาจจะเพิ่มมากกว่าหนึ่งเท่าอันนี้คือ
อืม ครับผม
คือคือคือสาเหตุที่มันมันแพงเนี่ยเพราะว่าผมว่าไอ้หน่วยหน่วยมันเพิ่มแล้วก็เป็นไปเพิ่มในส่วนที่ที่เกินเกินขั้นบันไดอ่ะเกินเกินขึ้นไปแล้ว
อ๋อ ครับ ที่เกินที่เกินขั้นบันไดอ๋อถ้าคือถ้าเขาใช้เยอะพอมันไปไปเกินหน่วยที่ที่เรา
ใช่ใช่ ใช่
อ่า
อ่าใช่ถูกต้องอ่ะ
กำหนดไว้เนี่ยก็ต้องจ่ายในเรทที่แพง เพราะฉะนั้นก็ก็พยายามคุมคุมการใช้ให้มันอยู่ในในเพดานที่
ใช่ใช่ถูกต้อง คุมหน่วยไม่ให้เกินใช่ใช่ถูกถูกต้องนะเนี่ยผมก็จะแล้วว่าคือผู้ใช้ไฟมันมีสองประเภทไงคือหนึ่งผู้ใช้ไฟแบบบ้านมันจะเป็นมันจะเป็นขั้นบันไดขั้นบันไดเนี่ยหมายถึงว่าคนใช้น้อยเนี่ยมันจะได้ราคาถูก
อืมครับ ครับ ครับ ครับ
ถูกกว่าทุนนะ
ครับ
แต่คนใช้เยอะเนี่ยมันจะราคาเริ่มจากเข้าทุนและจะแพงกว่าต้นทุนแล้วอ่าอันนี้คือประเภทบ้านแต่ถ้าเป็นประเภทโรงงานเนี่ยเราจะใช้คำว่าที
ครับ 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 ครับ
โอ ยู rate ที โอ ยู rate นั่นคือว่าโรงงานเราดูว่าเยอะเราไม่ได้เป็นขั้นบันไดคือคุณต้องเสีย
อ๋อครับ ครับ
demand charge เลยใช้ไม่ใช้คุณก็ต้องเสียแต่ที่ผมบอกเมื่อกี้นะแล้วก็ถ้าใช้จริงก็จะมีเสียอีกส่วนหนึ่งอ่าอ่าเนี่ยมันจะเป็นสองส่วนไม่เหมือนกันเพราะว่าเรามองว่าโรงงานเนี่ยโรงงานเนี่ยมันใช้มันใช้ไฟเยอะ
อืมครับ อืมครับ อ่าฮะครับ
ใช้ไฟเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราต้องเตรียมโรงไฟฟ้าเนี่ยไว้ให้ไว้ให้โรงงานเนี่ยอ่าค่อนข้างนั้นถ้าเกิดอยู่ดีคุณใช้แล้ววันรุ่งขึ้นคุณไม่ใช้เนี่ยไอ้เครื่องที่เราเตรียมไว้มันก็
ครับ อ๋อครับ ครับ
ไม่เกิดประโยชน์ อ่านึกออกไหมอันนี้เราก็มีมีมีวิธีการคิดกันอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อครับครับ อืมก็ก็ก็ถือว่าเป็นธรรมใช่ไหมครับสำหรับผู้ใช้ไฟทุกกลุ่มในในการคิด
อ่าฮะ อ่า
อัตราค่าไฟลักษณะนี้ครับ
ใช่ครับ อ่าคือคือคือน้องบอกว่าหนึ่งเป็นธรรมนะฮะสองแล้วก็เป็นสากลกับไอ้ที่ที่หลายๆประเทศใช้ไฟนะทำทำไมถึงทำไมเราถึงคิดอย่างนี้นะ
อืมครับ
ขั้นบันไดเนี่ยขั้นบันไดเนี่ยคือเรามองว่าบ้านอยู่อาศัยเนี่ยมันเลือกไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยนึกออกไหมคือคือคุณอาจจะไม่ได้ใช้ไฟกลางวันตอนเย็นคุณก็ใช้ค่ำๆคุณก็ใช้
ครับ ครับ
คุณเลือกเวลาใช้ไม่ได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเวลาใดๆเนี่ยมันก็จะคิดหน่วยตามตามขั้นบันไดอ่ะ
ครับ
จะไม่ขึ้นอยู่กับเวลา
ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นโรงงานเนี่ยมันจะมีเรทไงกลางวันแพงกลางคืนถูก
ครับ กลางวันแพงกลางคืนถูก
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานเนี่ยเขาสามารถที่จะบริหารจัดการได้ว่า
อ๋อก็ไปผลิตตอนกลางคืน
คุณให้คนงานไปทำงานผลิตตอนคืนเขาถึงจะมีกะตลอด
อ่าที่เขาได้ค่าไฟถูกอ๋อ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่าอ่าอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยคือเขาบริหารได้เราก็พยายามที่จะผลักให้เข้าไปบริหารเพื่อที่จะลดต้นทุนของประเทศ
อือฮึ อ๋อลดต้นทุนของเราของระบบอ๋อครับ
เพราะฉะนั้นกลไกราคา อ่าใช่ใช่ใช่ฮะกลไกราคามันก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อครับครับผมครับครับขอบคุณพี่เต้ยมากครับเห็นว่า
อ่าครับผมขอบคุณครับครับ
ครับขอบคุณอย่างเห็นว่าจะต้องมีประชุมต่อนะครับพี่เต้ย
อ่าฮะอ่าฮะได้ครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อครับผมครับครับผมครับ พบกันเทปเทปหน้านะครับพี่เต้ย
อ่าอ่าครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเชื่อว่าพวกเราหลายคนคงได้คลายข้อสงสัยเกี่ยวกับมาตรการลดผลกระทบภาคพลังงานในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิดตลอดตั้งแต่ปี หกสาม เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับสิ่งที่พี่เต้ยอธิบายให้เราฟังมีอยู่สามส่วนสำคัญครับก็คือกกพ.นั้น ช่วยพวกเราในเรื่องของการตรึงราคาค่าไฟฟ้าตลอด ยี่สิบสี่ เดือนที่ผ่านมาก็มีมาตรการเพิ่มเติมที่เรียกว่ามาตรการเยียวยาก็ทำในหลายส่วน มาตรการเยียวยาในเรื่องของการให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าคืนค่ามิเตอร์ให้เร็วขึ้น ในส่วนของภาคธุรกิจที่ได้รับการยกเว้น ที่เรียกว่า minimum charge นะครับ สำหรับคนที่อยู่ชุมชนที่อยู่รอบโรงไฟฟ้า จะได้รับการช่วยเหลืออีกอีกอีกขั้นหนึ่งนะครับก็คือว่าจะมีเงินจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้ามาตรา เก้าสิบเจ็ด วงเล็บสามครับที่ชุมชนสามารถเอาไปปรับใช้ในการรับมือกับโควิดได้เพราะเกี่ยวข้องกับการยกระดับคุณภาพชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุขดังที่พี่เต้ยอธิบายครับขอให้เชื่อมั่นนะครับว่าสำนักงานกกพ.ในฐานะองค์กรกำกับดูแลกิจการพลังงานจะดำเนินการอย่างโปร่งใสเป็นธรรมเคียงข้างทุกวิกฤตไปร่วมกันกับประชาชนทุกคน แล้วพบกันใหม่กับ ERC Showtime พลังงานใกล้ตัวกกพ.ใกล้คุณกับผมวัชรพงษ์ทองรุ่ง จากศูนย์ข่าวพลังงาน สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ